ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาย Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ตอนที่ ยี่สิบสี่ ฝึกฝน วังหลินตักน้ำจำนวนมากจากแถบภูเขาแล้วกลับเข้าห้องวังหลินเริ่มซ่ามน้ำแร่ที่เต็มไปด้วยพลังปราณ เมื่อถึงช่วงค่ำเขาล็อกห้องด้วยเชือกจนแน่นหนา ส่วนปลายเชือกก็ถือเอาไว้โดยตราบที่มันยังอยู่ในมือ แล้วหากประตูเปิดออก เขาก็จะทราบได้ทันที จากนั้นจึงดื่มน้ำจากลูกปัดไปอึกใหญ่ ความร้อนในร่างกายเพิ่มขึ้น วังหลินถือลูกปัดค้างไว้แล้วเข้าสู่มิติความฝัน ในฝันอันกว้างใหญ่ วังหลินได้นั่งลงขัดสมาธิ หายใจแบบหนึ่งยาวสามสั้นเป็นจังหวะ รอบข้างเต็มไปด้วยแสงสว่างจ้าอยู่ปะปาย วังหลินปิดตาลงแล้วฝึก เขาสัมผัสได้ถึงแสงอ่อนๆ แล้วจึงเปลี่ยนเป็นแสงอาทิตย์อันสว่างไสว มันโคจรรอบตัวเขาอย่างเงียบงัน ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้ วังหลินกลับไม่ได้สังเกตเลยแม้แต่น้อยหลังจากนั้นอีกวัน น้ำพลังปราณจึงละลายหายเข้าสู่ร่างกาย เวลานี้เขารู้สึกได้อย่างชัดเจน ในร่างกายต่างกับเมื่อก่อน ตอนที่ซุนต้าซือจบการนั่งสมาธิ เขาก็รู้สึกถึงความร้อนไหลเวียนอยู่ในร่างกาย แต่เมื่อถึงจุดวิกฤต พลังปราณก็กระจายหายออกไป แต่ครั้งนี้กลับต่างออกไป ถึงพลังปราณจะกระจายหายไปก็ตามแต่กลับมีร่องรอยเหลืออยู่ในร่างกาย แม้ไม่มาก แต่มันก็ช่วยให้ความเชื่อมั่นในตัวของหวังหลินนั้นเพิ่มขึ้น เขาคิดอยู่นาน แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงแตกต่าง ดังนั้นตอนท้ายสุดเขาจึงทำได้แค่เพียงคาดเดาว่าเป็นเพราะหินลูกปัดลึกลับ เพราะไม่สามารถออกจากมิติความฝันนี้ได้จึงไม่อาจเติมน้ำได้เช่นกัน วังหลินนอกจากจะฝึกหายใจเป็นเวลานานแล้ว จึงพบว่าในมิติฝันนี้มีสิ่งผิดแผกจากภายนอก แม้เขาหายใจ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ช่วยให้เราทราบว่ามดคานอยู่ตรงไหน แต่ด้วยคุณสมบัติของพลังปราณมาจากร่างกาย หลังฝึกการหายใจมาได้หนึ่งเดือนจึงพบว่าหากนั่งสมาธิแล้ว ตัวเขาจะสดชื่นและผ่อนคลายในทุกๆครั้ง แต่ในพื้นที่ความฝันนั้น หากน้ำพลังปราณได้หมดลง ความสะดวกสบายก็จะจางหายไป และการทำสมาธิต่อไป การหายใจแต่ละครั้งรู้สึกสั้นขึ้น หลังจากคิดอยู่ชั่วขณะ หวังหลินเดาได้ว่านี่มันน่าจะเกี่ยวข้องกับพลังปราณที่ไม่ใช่พลังปราณตามธรรมชาติในมิติความฝัน แม้คิดมากขึ้นก็ยิ่งรู้สึกว่าถูกต้อง เขาขมวดคิ้วพลางคิด ถ้าเราสามารถเอาน้ำลูกปัดเข้ามาในนี้ได้อีก มันน่าจะดีกว่านี้แท้ๆ เขานึกอย่างนั้น แล้วความคิดหนึ่งก็พลันแล่น เขามองลงไปที่ตัวเอง พร้อมใบหน้าซึ่งเผยถึงความงุนงง เขาสวมชุดคลุมสีแดงของพวกศิษย์สายในอยู่ ซึ่งนั่นยิ่งทำให้สับสน เขาจึงรีบเอนไปหยิบถุงเก็บของซึ่งพกเอาไว้ ทว่ากลับหามันไม่พบ ทั้งที่มีเสื้อผ้าอยู่ในฝัน แต่ถุงเก็บของกลับไม่มีเนี่ยนะ เขาเปยขึ้นเล็กน้อย จากนั้นจึงตัดสินใจจะออกไปทดสอบว่าของแบบไหนถึงสามารถนำเข้ามาในมิติความฝันได้ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลังจาก ห้าสิบ ชั่วโมงผ่านไป ความรู้สึกถูกฉีกกระชากปรากฏขึ้น ชายหนุ่มจึงได้กลับสู่มิติความจริง เขาสงสัยในใจ ทำไมระยะเวลาที่เขาอยู่ได้จึงเพียงแค่ ห้าสิบ ชั่วโมงเท่านั้น เขาได้แต่เก็บคำถามนี้ไว้ และกรอกน้ำลูกปัดลงบนน้ำเต้า พลางถือมันไว้ในมือก่อนเข้าสู่มิติความฝันอีกครั้ง ทว่าเวลานี้กลับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยการจ้องลูกปัด เขาไม่รู้สึกง่วง หวังหลินเริ่มขวัญเสีย แล้วคิดอย่างถี่ถ้วนอยู่นาน แต่นั่นก็ยิ่งให้ความกังวลใจ เขาเริ่มหลับตาลงแล้วฝึกการหายใจแทน ค่อยๆหายใจอย่างมั่นคงสม่ำเสมอ พลังปราณเริ่มถูกดูดซับแล้วกระจัดกระจายไปแบบทุกครั้ง แต่ยังคงหลงเหลือในร่างของเขาอยู่บ้าง ซึ่งเช่นนั้นมันก็ยังไกลจากระดับแรกของการรวบรวมลมปราณ เขาใช้เวลาทั้งวันไปกับการฝึกหายใจ บางครั้งก็หยิบน้ำเต้าขึ้นมาดื่ม และเติมใส่ เขาพยายามรับพลังปราณให้เพียงพอต่อร่างกายทั้งสองทาง จากนั้นเขาจึงถือหินลูกปัด แล้วพยายามเข้าสู่ความฝัน แต่โชคร้าย เพราะมันไม่ประสบผลสำเร็จ เมื่อยามค่ำมาเยือน เขาลืมตาขึ้นรู้สึกได้ถึงพลังปราณในร่างกาย เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ถ้านี่เป็นปกติ เขารู้สึกยินดีอยู่ไม่น้อย ทว่าตอนนั้นเอง ร่างของเขากลับรู้สึกกระสับกระส่าย ชายหนุ่มจึงรีบหยิบลูกปัดขึ้นจ้องมอง พริบตานั้นความง่วงก็โถมเข้าใส่ สีหน้าหวังหลินดีขึ้น เขาคงอารมณ์นี้ไว้ แล้วจึงหลับไปในที่สุด เขาได้สติ จากนั้นจึงลูบคางพลางคิดไตร่ตรองรอบห้อง ขบคิดได้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้และหลังจากเข้ามาในมิติความฝันในที่สุดเขาก็พบปัญหา สำหรับสองครั้งแรกเขาสามารถดำเนินต่อไปได้ทันทีแต่ในครั้งที่สามเวลาหลังจากนั้นห้าชั่วโมงและหนที่สี่ก็ต้องใช้เวลาพักไปอีกทั้งวัน จากที่เห็นนี้จึงทราบได้ว่านี่น่าจะเป็นข้อจำกัดของการเข้ามาในฝันเพื่อความปลอดภัยเขาควรจะรอห้าชั่วโมงหลังจากใช้หนึ่งครั้งและรับประกันว่าจะเข้ามามิติความฝันได้หลังจากแก้ปัญหาได้แล้ววังหลินจึงทดลองนำสิ่งของเข้ามาในฝัน โดยเตรียมน้ำเต้าสามขวดอันหนึ่งบรรจุน้ำค้างกับอีกอันหนึ่งว่างเปล่าและสุดท้ายก็จุน้ำจากลูกปัด ส่วนที่แตกหักของชามหินเขาก็นำมาด้วยและห่อที่มีมันหวานก็เช่นกันรวมถึงเสื้อผ้าและอย่างอื่นๆอีกเขาถือมันทั้งหมดนั้นจ้องลูกปัดพร้อมเข้าสู่ความฝันอีกครั้งในฝันหวังหลินก็รีบค้นตัวทันทีเขาพบมันหวานเสื้อผ้าส่วนต่างๆและเศษชามหินแต่กลับไม่พบถุงเก็บของกับน้ำเต้าสามใบ เขาสรุปโดยไม่มีความสงสัยว่าไม่สามารถนำสิ่งของที่มีพลังปราณติดตัวมาในห้วงความฝันได้แม้จะเป็นสิ่งของธรรมดา อีกทางหนึ่งก็คือสิ่งของที่ไม่มีพลังปราณสามารถนำติดตัวเข้ามาด้วยได้ น้ำเต้าสามใบกับถุงผ้านั้นเป็นวัสดุที่มีพลังปราณไม่มากก็น้อยเพราะแบบนั้นจึงไม่อาจนำมันเข้ามาได้ เขาถอดถอนใจดังหวังหลินกังวลว่าถ้าไม่อาจนำน้ำเต้าเข้ามาได้น้ำพลังปราณที่เขาดื่มจากน้ำเต้าก่อนที่จะเข้ามิติความฝันก็ไม่พอให้เขาอยู่ฝึกที่นี่เต็มเวลา หลังคิดได้เช่นนั้นความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในใจ รู้สึกว่านี่น่าจะเป็นความคิดที่ดีแต่ยังเข้าใจไม่ชัดพอมีความรู้สึกว่าความคิดข้างนอกจะทำให้เขาคิดลึกได้ขนาดนี้ชายหนุ่มจึงเริ่มไต่ตองอย่างมุ่งมั่นจัดวางแนวคิดทั้งหมดใหม่หลังจากผ่านไปเวลานานเขาก็เปลี่ยนเป็นมีความสุขเมื่อจับหลักสำคัญบางอย่างได้ว่าน้ำพลังปราณเขานำเข้ามาด้วยไม่ได้แต่พลังปราณที่อยู่ในร่างกายไม่ได้หายไปไหน มันไม่สามารถนำของที่มีพลังปราณเข้ามาได้ แต่ถ้าคิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว เขาอาจจะเจออีกหนทางหนึ่ง หลังจากห้าสิบชั่วโมงผ่านไป เขาออกมาจากห้องตัวเอง และค้นหาภูเขาจนพบกับน้ำเต้าป่าจากนั้นก็หยิบมันกลับไปบ้านสองสามอัน เขาเชื่อว่าที่น้ำเต้าสามใบนั้นไม่โผล่มาในฝัน ก็เป็นเพราะน้ำค้างจากลูกปัดเติมไว้นานแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้น้ำเต้าพวกนั้นเต็มไปด้วยพลังปราณ ฉะนั้นหากเขาเติมน้ำลูกปัดลงขวดใหม่แบบสดๆร้อนๆ นั่นก็อาจเป็นวิธีที่ทำให้นำเข้าไปในฝันสำเร็จก็ได้ หลังจากนั้นห้าชั่วโมงผ่านไป หวังหลินจึงถือน้ำเต้ากว่าสี่ขวดไว้บนไหล่ หลังจากเข้าไปในความฝัน หวังหลินตื่นตะลึง เมื่อพบว่าทุกอันยังอยู่กับเขา หวังหลินเปิดดูภายในพบว่ามันมีน้ำอยู่ เขาดื่มมันและพบว่าพลังปราณยังไม่หายไปไหน โดยไม่ต้องพูด หวังหลินจึงดื่มไปอีกหลายอึก และเริ่มฝึกการหายใจ ทุกครั้งที่พลังปราณในตัวเริ่มเหือดแห้ง เขาก็จะดื่มน้ำไม่กี่อึก โดยทีละนิดพลังปราณเล็กน้อยจึงเริ่มเก็บสะสมอยู่ภายใน สลับการกระทำไปช้าๆ อยู่อย่างนั้น อีกนิดเดียวเขาก็จะเข้าถึงการรวบรวมปราณระดับแรกได้แล้ว แสงสว่างโดยรอบต่างเข้าสู่ร่างกายอย่างเงียบๆ หวังหลินนั้นมีพรสวรรค์ต่ำต้อย ถ้าไม่เพราะมีลูกปัดปริศนาและน้ำลูกปัดละก็ เขาต้องใช้เวลาอย่างน้อยเป็นปีๆ เพื่อที่จะสำเร็จการรวบรวมปราณระดับแรก เพิ่มกับสมุนไพรกระจายปราณอีกมันก็คงต้องใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ ปี เพื่อที่จะสำเร็จ ยาสมุนไพรของซุนต้าซือนั้นต้องกินทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือน ถึงจะเริ่มกระบวนการอย่างรวดเร็ว หวังหลินจึงยังไม่รู้ว่าเขาได้ใช้วิชาเซียนกระจายปราณที่กำจัดผลของหญ้ากระจายปราณออก แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงใช้เวลาสิบปี ตอนนี้หวังหลินไม่ขาดแคลนพลังปราณแล้ว เขายังมีหินลูกปัดที่ได้ช่วยฝึกฝนให้เขาสิบเท่า ระดับแรกของชั้นรวบรวมลงปราณจึงพอเอื้อมถึง ก็จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ